สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกที่จะพาเราไปสำรวจข้อมูลกันนะครับ คือช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโลกเราเปลี่ยนไปเยอะมากจริง
ค่ะ โดยเฉพาะหลังโควิดนี่เห็นชัดเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ ธุรกิจต่างๆ เนาะคนทำงานรายได้ค่าครองชีพ โอ้โห มันมีความไม่แน่นอนเต็มไปหมดเลย
อืม จริงค่ะ
คำถามก็คือ แล้วอาชีพแบบไหนล่ะ ที่มันจะเอ่อตอบโจทย์ในยุคแบบนี้ได้จริง ๆ ทั้งเรื่องความมั่นคง ความยืดหยุ่น หรือว่าโอกาสเติบโต วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลอาชีพหนึ่งครับ ที่เอ่อกำลังเป็นที่สนใจมากๆเลย อาจจะตอบโจทย์หลายๆอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็ได้
อาชีพอะไรคะ
อาชีพที่ปรึกษาประกันชีวิตและการเงินครับ เราจะมาดูกันว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับโอกาสตรงนี้
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าการเลือกอาชีพสมัยนี้อืมต้องมองให้รอบด้านจริง ๆ ค่ะ เปรียบเทียบข้อดี ข้อเสีย แล้วก็ดูว่าโอกาสจริง ๆ ในยุคนี้มันเป็นยังไง
ครับผม
ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้น่าจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มจากการเปรียบเทียบกันก่อนไหมครับว่า ถ้าเทียบกับทางเลือกอื่น ๆ ที่คนมักจะนึกถึงเนี่ย อาชีพที่ปรึกษาการเงินมันต่าง หรือว่ามีอะไรน่าสนใจกว่ายังไงบ้าง อย่างเช่นงานประจำเอ่อข้อดีก็มีนะ รายได้แน่นอน สวัสดิการอะไรแบบนี้
ค่ะ แต่ก็มีข้อจำกัดเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ รายได้มันก็มีเพดานเนาะขาดอิสระ แล้วก็เอ่อเอาจริง ๆ ก็ยังเสี่ยงอยู่ดีถ้าบริษัทไม่มั่นคง
ใช่ค่ะ ส่วนถ้าจะไปทำธุรกิจเอง อย่างเปิดร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้า
โห อันนั้นลงทุนสูงเลยนะครับ
สูงมากค่ะ หลักแสนหลักล้าน แล้วก็เสี่ยงมากด้วย การแข่งขันก็สูงอีก ไหนจะเรื่องทำเล เรื่องประสบการณ์อีก
ครับผม
ทีนี้พอกลับมามองที่อาชีพที่ปรึกษาการเงินเนี่ย ข้อมูลมันชี้ให้เห็นความต่างชัดๆเลยค่ะ โดยเฉพาะปัจจัยสำคัญสำคัญในยุคนี้
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือเงินลงทุนเริ่มต้นค่ะ มันต่ำมาก แทบจะไม่มีความเสี่ยงเรื่องเงินเลย
อ๋อ แทบต้องลงทุน
ค่ะ แล้วก็เรื่องความยืดหยุ่นคือทำงานจากไหนก็ได้จริง ๆ ใช้ระบบออนไลน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มาก
อืม ครับ
แล้วก็ สาม คือศักยภาพรายได้ค่ะ มันไม่มีเพดานเหมือนเงินเดือน ขึ้นอยู่กับความสามารถเราล้วนๆเลย
พอเทียบแบบนี้เห็นภาพเลยครับว่าโครงสร้างมันน่าสนใจ แต่ว่าเอ่อแล้วโอกาสในตลาดจริงๆล่ะครับ มันใหญ่พอไหมในไทย คือผมมีข้อมูลตรงเนี้ยน่าสนใจมากนะครับ ประเทศไทยเนี่ยประชากร เจ็ดสิบ ล้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่รู้ไหมครับว่าคนที่มีประกันชีวิตจริงๆเนี่ยมีแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เอง
โห แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านคน แปลว่าเหลืออีกเกือบ ห้าสิบ ล้านคนเลยนะ ที่ยังเอ่อไม่มีหลักประกันตรงนี้ หรือยังไม่ได้วางแผนความเสี่ยงดีพอ
ห้าสิบ ล้านคน นี่มัน มันคือโอกาสที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ยิ่งถ้าเราไปเทียบกับประเทศอื่นในเอเชีย อย่างสิงคโปร์ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่นที่เขามีคนทำประกัน แปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
โอ้โห จะเห็นเลยว่าช่องว่างบ้านเรามันกว้างมากๆ อันนี้ไม่ใช่แค่ช่องว่างนะ แต่มันคือศักยภาพที่รอให้เราเข้าไปคว้าเลยค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้เรามั่นใจได้ครับว่า ศักยภาพตรงเนี้ยเนี่ยมันจะกลายเป็นโอกาสจริง ๆ โดยเฉพาะตอนนี้เลย
อืม มันมีหลายอย่างมาพร้อมกันพอดีเลยค่ะช่วงนี้ อย่างแรกคือเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะไหมครับ หลังโควิด
เปลี่ยนเยอะมากค่ะ คนกลัวความไม่แน่นอน กังวลค่ารักษาพยาบาล หันมาใส่ใจสุขภาพ แล้วก็ตระหนักเรื่องวางแผนการเงินมากขึ้นแบบแบบชัดเจนเลย อย่างที่สองก็โครงสร้างประชากรค่ะ คนรุ่นใหม่ Gen Y กัน Z ที่เขาคุ้นเคยกับเทคโนโลยีมากๆ เนี่ยกำลังเข้าสู่วัยทำงาน วัยสร้างตัว เขาก็เริ่มมองหาหลักประกันแล้ว แต่ส่วนใหญ่ยังไม่มีกัน
อ๋อ กลุ่มนี้ก็เป็นตลาดใหญ่อีกกลุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจสังคมอื่น ๆ อีก เช่น เอส เอ็ม อี ที่ต้องการประกันกลุ่ม หรือการวางแผนเกษียณที่ซับซ้อนขึ้น แล้วก็ปัจจัยที่ สี่ ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ เทคโนโลยีดิจิตอลค่ะ
ดิจิตอลนี่เข้ามาเปลี่ยนเกมยังไงบ้างครับในวงการนี้
มันเข้ามาทลายข้อจำกัดเดิม ๆ หมดเลยค่ะ การให้คำปรึกษา การเสนอขาย การทำเอกสาร การปิดการขาย การดูแลหลังการขายทุกอย่างมันทำออนไลน์ได้หมดแล้ว
อ๋อ คือคนไม่ต้องเจอหน้ากันก็ได้
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเจอหน้าไม่ต้องเดินทาง มันทำให้ที่ปรึกษาไม่ถูกจำกัดด้วยพื้นที่อีกต่อไป เข้าถึงลูกค้าได้ทั่วประเทศเลย หรือแม้แต่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็ได้
โห
ตลาด สี่สิบเก้า ล้านคนที่ว่าใหญ่นะคะ ตอนนี้มันเข้าถึงง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก ๆ แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนกับว่าตลาดมันใหญ่มากอยู่แล้ว แล้วก็มีเครื่องมือดิจิตอลมาช่วยอีก ทำให้จังหวะนี้น่าสนใจเป็นพิเศษเลย ผมมีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจเหมือนกันครับ คือเขาบอกว่าครัวเรือนในไทยเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบ ล้านครัวเรือนใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีถึง สิบสี่ ล้านครัวเรือนเลยนะ ที่ยังไม่มีประกันชีวิต
โอ้โห เยอะมาก
แค่คิดว่าเราเข้าไปช่วยวางแผนให้ได้สักแบบไม่กี่สิบครอบครัว ตลาดก็ยังเหลืออีกเยอะมากๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจัยทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งตลาดที่ยังไม่อิ่มตัว การแข่งขันที่ยังไม่สูงเท่าธุรกิจอื่นที่ต้องลงทุนเยอะๆ เทคโนโลยีที่พร้อมสุดๆ แล้วก็ความต้องการของคนที่เพิ่มขึ้น มันทำให้จังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ที่จะลองเข้ามาในอาชีพนี้
ครับผม
เหมือนเป็นโอกาสในการเป็นผู้บุกเบิกในยุคดิจิทัลของวงการนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
ฟังดูมีเหตุผลแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันต่ออีกนิดถึง ห้า เหตุผลหลักๆ ที่ทำให้คนมองว่าอาชีพนี้น่าสนใจ ตอบโจทย์ชีวิตในยุคนี้ได้ดี ข้อแรกเลยที่คนพูดถึงบ่อยๆ รายได้ไร้ขีดจำกัด อันนี้จริงไหมครับ คือโครงสร้างรายได้มันต่างจากเงินเดือนประจำเลยครับ มันไม่ได้มีเพดานตายตัว
อืม ค่ะ
แต่มันมาจากหลายส่วน ทั้งค่าคอมมิชชั่นตอนที่เราช่วยลูกค้าวางแผนสำเร็จใช่ไหมครับ แล้วก็มีรายได้จากการดูแลลูกค้าต่อเนื่อง ระยะยาว โบนัสตามผลงานอีก
ค่ะ
พูดง่ายๆคือ ยิ่งเราขยันช่วยลูกค้าได้มาก สร้างคุณค่าได้มาก รายได้ก็ยิ่งสูงตามไป ซึ่งพอมีดิจิตอลมาช่วยให้เข้าถึงคนง่ายขึ้นเนี่ย ขอบเขตรายได้มันก็ยิ่งเปิดกว้างไปอีก
ใช่ค่ะ ศักยภาพตรงนี้มีจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่สำหรับคนเก่ง ๆ หรือมีประสบการณ์เยอะ ๆ นะคะ ระบบของบริษัทส่วนใหญ่เขาออกแบบมาเพื่อสนับสนุนให้ทุกคนสร้างผลงานได้ดีอยู่แล้วค่ะ
ครับ
มีตัวอย่างคนรุ่นใหม่ ๆ ที่ตั้งใจทำจริง ๆ ก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนได้ในไม่กี่ปีนะคะ แล้วเครื่องมือดิจิตอลนี้ช่วยได้เยอะมาก ทั้งหาลูกค้าให้คำปรึกษาผ่านวิดีโอคอลจัดการข้อมูล คือมันทำให้ทำงานมีประสิทธิภาพขึ้นเยอะเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับเรื่องรายได้ แล้วเหตุผลที่สองล่ะครับ ที่ดึงดูดคนยุคนี้มากๆเลยคือ อิสระในการทำงาน เป็นนายตัวเองกำหนดเวลาสถานที่ได้เอง อันนี้ทำได้จริงแค่ไหนครับ
ทำได้จริงมากค่ะ เพราะหัวใจของงานคือการให้คำปรึกษา ดูแลลูกค้า ซึ่งเทคโนโลยีมันทำให้เราทำจากที่ไหนก็ได้จริง ๆ ค่ะ
อืม
ลองนึกภาพตามนะคะ ตอนเช้าอาจจะตอบแชทลูกค้าจากที่บ้าน บ่ายๆ มีประชุมออนไลน์กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ตอนเย็นก็ส่งแผนการเงินทางอีเมล
ไม่ต้องเข้าออฟฟิศทุกวัน
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น หรือจะไปทำอย่างอื่นที่ชอบก็ได้ แล้วก็ยังขยายฐานลูกค้าไปได้ทั่วประเทศจริง ๆ ค่ะ
คืออาชีพนี้ไม่ใช่แค่ขายขายขายไปเรื่อยๆ แต่มีโอกาสก้าวหน้าได้ด้วย
ใช่ค่ะ มี career path ที่ชัดเจนเลย จากการเป็นที่ปรึกษาการเงินหรือ เอฟ เอ เนี่ยนะคะ Financial Advisor ที่ดูแลลูกค้าโดยตรง ก็โตขึ้นไปเป็นระดับผู้จัดการทีม
Sales Manager
ค่ะ หรือสูงขึ้นไปอีกเป็นผู้อำนวยการ Sales Director ที่ดูแลภาพรวม วางกลยุทธ์ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละขั้นรายได้ความรับผิดชอบก็สูงขึ้นตามไปด้วย
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญคือการเติบโตเนี่ยเขาไม่ได้วัดแค่ยอดขายอย่างเดียวนะคะ เขารวมถึงความสามารถในการสร้างทีม พัฒนาคน การวางแผน ความเป็นผู้นำด้วย
อ๋อครับ
ซึ่งบริษัทส่วนใหญ่เขาก็มีระบบอบรม สนับสนุนการเรียนรู้ในแต่ละขั้นชัดเจนทำให้เราเห็นภาพอนาคตตัวเองได้ วางแผนได้ว่าจะโตไปทางไหน
ครับผม
แล้วแน่นอนว่าระบบออนไลน์ก็เข้ามาช่วยเรื่องการบริหารทีม การฝึกอบรม การติดตามผลงาน มันก็ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ มีโครงสร้างรองรับชัดเจนไม่ใช่ทำไปวันๆเนาะ เหตุผลข้อ สี่ ครับ การได้พัฒนาตัวเองรอบด้าน อันนี้หมายถึงพัฒนาด้านไหนบ้างครับ
โอ้โห รอบด้านจริง ๆ ค่ะ ทั้งความรู้เฉพาะทางเลยนะ เรื่องผลิตภัณฑ์การเงิน การลงทุน ภาษี กฎหมายต่างๆ อันนี้ต้องอัปเดตตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ
รวมถึงทักษะเทคโนโลยีที่จำเป็นมาก ๆ ในยุคดิจิทัล แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือการพัฒนา soft skills หรือทักษะส่วนบุคคลค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ soft skill
อย่างเรื่องวินัยทางการเงินส่วนตัว อันนี้สำคัญมากนะคะในอาชีพนี้ แล้วมันก็ส่งผลดีกับชีวิตเราเองด้วยมาก
จริงครับ ทำงานเรื่องเงินก็ต้องจัดการเงินตัวเองให้ดีก่อน
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ทักษะการสื่อสาร อันนี้เป็นหัวใจเลย การนำเสนอเรื่องยากๆ ให้เข้าใจง่าย การตั้งคำถาม การฟังเพื่อให้เข้าใจลูกค้าจริง
การฟังนี่สำคัญนะครับ
ๆ สำคัญมากค่ะ แล้วก็การสร้างความสัมพันธ์ที่อยู่บนความไว้วางใจ ทักษะพวกนี้มีประโยชน์กับทุกเรื่องในชีวิตเลยนะคะ ไม่ใช่แค่งาน
ครับผม
นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้วิธีวางแผนการเงินที่ถูกต้อง อย่างแนวคิดพีระมิดทางการเงิน ที่เหมือนสร้างบ้านต้องเริ่มจากฐานรากที่มั่นคงก่อน คือการป้องกันความเสี่ยง แล้วค่อยต่อยอดไปเรื่องการออม การลงทุนตามเป้าหมายต่าง
อ๋อ เป็นหลักการที่เอาไปใช้กับตัวเองได้เลย
ๆ ใช่เลยค่ะ เอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้เลย
และเหตุผลข้อสุดท้ายข้อ ห้า ที่หลายคนบอกว่ามันเติมเต็มที่สุดเลย คือการเป็นอาชีพที่มีคุณค่าได้ช่วยเหลือผู้คน อันนี้มันยังไงครับ
อันนี้คือแก่นเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การขายของ แต่มันคือการที่เราได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนชีวิตให้คนอื่น
อืม
ช่วยให้เขารับมือกับความไม่แน่นอนได้ดีขึ้น อย่างช่วยครอบครัววางแผนซื้อบ้าน ส่งลูกเรียน หรือช่วยคนทำงานวางแผนสุขภาพ วางแผนเกษียณ หรือช่วยผู้สูงอายุจัดการเงินหลังเกษียณ
ครับ
การที่เราได้เห็นลูกค้าชีวิตเขาดีขึ้น มีความมั่นคงทางการเงินตามแผนที่เราช่วยวางเนี่ย มันมันเป็นความภูมิใจเป็นความสุขที่แบบประเมินค่าไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
การได้ช่วยให้คนอื่นบรรลุเป้าหมายทางการเงินนี่เอง ที่ทำให้งานมันมีความหมายครับ
ใช่ค่ะ แล้วในยุคดิจิทัล การช่วยเหลือนี้ก็ยิ่งสะดวกเข้าถึงง่ายขึ้นอีก ให้คำปรึกษา ติดตามผล ให้ข้อมูลผ่านออนไลน์ได้ตลอดเวลาเลย ความรู้สึกขอบคุณจากลูกค้า หรือการได้เห็นเขาสบายใจขึ้น เพราะมีแผนรองรับที่ดีพอเนี่ย มันคือรางวัลที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
พอฟังครบทั้ง ห้า เหตุผลเลยนะครับ ทั้งรายได้ อิสระ การเติบโต การพัฒนาตัวเอง แล้วก็คุณค่าจากการช่วยเหลือคนอื่น ประกอบกับข้อมูลโอกาสในตลาด แล้วก็พลังของดิจิทัลเนี่ย มันก็ทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนเลยว่าทำไมอาชีพที่ปรึกษาการเงิน ถึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยในยุคนี้
ถูกต้องค่ะ ถ้าเราลองเอาข้อมูลทั้งหมดมาดูเทียบกัน จะเห็นเลยว่าอาชีพนี้มีจุดเด่นที่ได้เปรียบกว่าทางเลือกอื่นชัดเจนเลย
ครับ
ทั้งเรื่องเงินลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำกว่ามากๆ มีบริษัท มีระบบสนับสนุนรองรับ กับศักยภาพรายได้ความยืดหยุ่นที่สูงกว่า ไม่โดนจำกัดด้วยเรื่องเดิมๆ อย่างทำเล หรือเวลาทำงานที่ตายตัว
และจุดแข็งสำคัญเลยคือการทำงานออนไลน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นแต้มต่อที่สำคัญมากในยุคนี้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
สรุปแล้วนะครับ จากข้อมูลที่เราได้ดูกันวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าอาชีพที่ปรึกษาการเงินและการประกันชีวิตเอ่อไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วล่ะ แต่อาจจะเป็นทางออกที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหาเส้นทางอาชีพที่มันมั่นคง ยืดหยุ่น โตได้ แล้วก็สร้างคุณค่าได้จริง ๆ ในยุคดิจิตอลนี้เลย
เห็นด้วยมาก ๆ ค่ะ ศักยภาพตลาดมันยังไปได้อีกไกลมาก แล้วเทคโนโลยีก็เข้ามาช่วยปลดล็อกวิธีการทำงานแบบเดิม ๆ ทำให้การเริ่มต้น การเรียนรู้ การสร้างความสำเร็จในอาชีพนี้ มันเป็นไปได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นของวงการนี้จริง ๆ ค่ะ
สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะชวนคิดต่อนะครับว่า ในวันที่ความมั่นคงทางการเงินมันกลายเป็นสิ่งที่เราทุกคนอยากมีใช่ไหมครับ แล้วเทคโนโลยีก็เปิดโอกาสใหม่ ๆ ให้เราเยอะมาก การตัดสินใจลองศึกษา ลองพิจารณาเส้นทางที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว อย่างอาชีพที่ปรึกษาการเงินนี้เอ่ออาจจะเป็นก้าวแรกที่คุ้มค่าที่สุดที่เราจะเริ่มทำในวันนี้ก็ได้นะครับ